ชัดเจนไปแล้วกลุ่มพระไม่ทิ้งโยม แต่ว่าไม่ได้แรงแค่เฉพาะพระสงฆ์เท่านั้นยังมีอีกเหรอคะ
ค่ะ เพราะว่านอกจากพระอาสาเนี่ยกลุ่มนี้เขามีอาสาสมัครคนรุ่นใหม่เป็นกำลังสำคัญด้วยนะคะ
ครับ
น้องๆบางคนที่ทีมข่าวเราสัมภาษณ์บอกว่ากินอยู่หลับนอนที่วัดมาร่วมเดือนแล้วเพื่อทำงานอาสาตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นเครื่องยืนยันอย่างหนึ่งว่าอาสาพร้อมนะคะ โดยเฉพาะภารกิจพระไม่ทิ้งโยม วันนี้คุยกันต่อ แต่ว่าดิฉันชวนเจาะลึกเบื้องหลัง เพราะต้องบอกว่าโยมก็ไม่ทิ้งพระเช่นเดียวกันค่ะนาทีนี้การช่วยเหลือรอไม่ได้นะคะ ภารกิจพระไม่ทิ้งโยมของวัดสุทธิวรารามตั้งใจจะช่วยทุกคน ไม่ว่าจะเชื้อชาติไหน นับถือศาสนาใด จะช่วยทุกคนให้ครอบคลุม ยี่สิบสี่ ชุมชนในเขตสาทร และกำลังสำคัญที่ทำให้การช่วยเหลือครอบคลุมพื้นที่มากขนาดนี้ คืออาสาสมัครคนรุ่นใหม่ หัวใจเพื่อสังคมค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะเมื่อเราทำงานเนี่ยเราก็มีอาสาสมัครหลายคนที่เข้ามาช่วยเช่นน้องๆเยาวชนที่เขามีความสนใจในการช่วยเหลือผู้ป่วย ซึ่งมีส่วนสำคัญมากที่ทำให้ศูนย์พักคอยวัดสุทธิวรารามเขตสาทรและโครงการพระไม่ทิ้งโยมเนี่ยสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบพบเจอกับโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ได้
อาการเป็นยังไง ขอ location ที่ชัดเจน แล้วทางเราก็จะจัดเตรียมสิ่งของที่ต้องใช้นะครับ
ในบางกรณีเช่นผู้ป่วยสีเขียวหรือว่าสีแดง เมื่อออกซิเจนต่ำน้องๆหรือว่าทีมจิตอาสาของเราก็จะเข้าไปให้ออกซิเจนนะครับซึ่งเราก็ได้ช่วยได้หลายชีวิตมาก
ทำงานร่วมกันเกือบทุกขั้นตอนจริงๆนะคะ ทั้งพระอาสาและโยมอาสาค่ะ ยิ่งตอนนี้ภารกิจของพระไม่ทิ้งโยมวัดสุทธิวรารามนั้น มีการลงพื้นที่เชิงรุกในชุมชนมากขึ้น ยิ่งทำให้พื้นที่ของวัดค่ะ เป็นพิกัดรวบรวมอาสาสมัครมากหน้าหลายตานะคะ ลองดูตัวแทนเขาหน่อยค่ะ ส่งภาพมานะคะ น้องแบงค์ น้องภูมิ และผู้หญิงคนกลางค่ะ น้องแพร นี่คือ สามใน สิบห้า คนอาสาสมัครคนรุ่นใหม่ของภารกิจพระไม่ทิ้งโยมที่วัดสุทธิวรารามนะคะ แบงค์กับภูมิเนี่ยทำหน้าที่เป็นหน่วยฉุกเฉินด่านหน้าโทรศัพท์ฉุกเฉินเข้ามาเมื่อไหร่ สองคนนี้ต้องดิ่งตรงไปที่จุดพิกัดที่แจ้งเข้ามานะคะ ส่วนน้องแพรค่ะทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครพาร์ทไทม์ดูแลเรื่องข้อมูลแล้วก็การคัดแยกยานะคะ กลุ่มนี้เขาแบ่งงานตามความถนัด แต่ว่าเป้าหมายเดียวกันค่ะ อยากจะช่วยคนกักตัวที่การช่วยเหลือของรัฐเข้าไปไม่ถึงค่ะ
แต่ว่าทีมอาสาก็ยังทำงานอยู่ อย่างตอนนี้ standby ทำอะไรนะครับพี่
เบื้องต้นเนี่ยครับตอนนี้เราก็ standby ในส่วนของการรับเคสก็คือเผื่อว่ามีเคสที่เป็นผู้ป่วยที่เรารับไว้ในระบบของเรานะฮะเกิดมีอาการหรือว่าออกซิเจนขาดออกซิเจนอะไรเราก็จะอ่า standby ทีมงานตรงนี้ไว้
อันนี้เป็นรถที่ standby ไว้ที่จะไปลงพื้นที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่ารถนี้เราจะเอาไว้รับเคสผู้ป่วยโควิด
อืม
สิ่งของจำเป็นที่จะต้องมีติดรถนะฮะก็หนึ่งเลยก็คือเรื่องอุปกรณ์ของของการทำความสะอาดสองเรื่องอุปกรณ์ช่วยเหลือจะมีถังออกซิเจน ตัวที่อยู่ข้างในนะเราจะเป็นถังออกซิเจนเพราะผู้ป่วยส่วนใหญ่นะครับจะต้องการใช้ออกซิเจน แล้วเราก็จะมีการซีลรถไว้อ่าซีลทั้งหมดเลยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อป้องกันให้ให้เชื้อเนี่ยมันมันไม่สามารถสัมผัสกับตัวผิวหนังของเบาะหรือของที่เราใช้นะฮะ เราจะได้เป็นการลดความเสี่ยงของเจ้าหน้าที่ด้วย ช่วงดึกนะครับเราจะมีการจัดการในเรื่องของ จัดชุดแจกจ่ายให้กับชุมชนก็คือจัดชุดยาอาหารน้ำเครื่องดื่มทุกอย่างเลยครับอุปโภคบริโภคเพื่อที่จะนำไปลงชุมชนแล้วก็ในกลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่ของเรานะครับอยู่ในส่วนอ่าอยู่ในกลุ่มเป้าหมายของคนที่กักตัวอยู่ที่บ้าน ซึ่งคนกลุ่มคนกลุ่มนี้ภาครัฐเขาเข้าไม่ถึง
อืม
เราก็เลยมีทีมงานพระไม่ทิ้งโยมที่จะนำของที่เราได้รับบริจาคมานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำอาหารและยาอุปโภคบริโภคทั้งหมดนะครับนำไปแจกจ่ายให้พวกเขาเพราะว่าเราจะได้รับการเขาเรียกว่าการร้องขอมาเยอะมากเลยแต่ละวันเราก็จะจัดหาเนี่ยเราจะมีทีมจัดอ่าจัดน้ำอาหารและยาข้างหลังเนี่ยฮะ
เป็นนักศึกษาจิตวิทยาค่ะเพิ่งเรียนจบค่ะจริงๆก็ทำงานอยู่ด้วยค่ะแต่ว่าเราทำเป็นพาร์ทไทม์แล้วก็เวลาว่างก็จะมาช่วยที่นี่ช่วยงานธุรการงานเอกสารแล้วก็เราพอมีความรู้เรื่องยาเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอช่วยจัดยาอะไรอย่างงี้ได้บ้าง
เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นทางเจ้าที่ของชุดปฏิบัติการ อันนี้ก็มาจากอ่าศาลายาเลย
ถ้าช่วงช่วงกลางวันเนี่ยช่วงกลางวันจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นงานบริการนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก จะมีคนมาบริจาคของก็ช่วยยกของช่วยอะไรเป็นงานปกติถ้ามีเคสผู้ป่วยอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยก็จะจัดรถออกไปรับผู้ป่วย
ใครมีความรู้ทางด้านการแพทย์เราก็เอามาลงช่วยในส่วนของหน้างานนะฮะใครที่มีความรู้ด้านไหนทำเอกสารได้ไหมเราก็เราก็มีการจัดเจ้าที่ไปทำงานในตรงนั้นนะครับเราก็ได้เริ่มมีการวางระบบแล้วคือเรามีระบบทีมงานทุกคนเนี่ยตอบได้หมดเลยว่าแต่ละคนทำหน้าที่อะไรบ้าง
เนี่ยครับคุณผู้ชมตั้งแต่ในช่วงค่ำที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าการทำงานไม่ได้หยุดนะครับก็ยัง standby รอที่จะมีไม่รู้ว่าจะมีเคสหรือเปล่าที่บางครั้งเติมออกซิเจนบ้างบางครั้งต้องเอาออกซิเจนไปให้บ้างคืนนี้ไม่รู้ว่าจะมีหรือไม่มีนะครับแต่พวกเขาตอนนี้พร้อมแล้วครับของก็พร้อมคนก็พร้อมตอนนี้อาสาพร้อมครับ
แต่ว่าก่อนที่อาสาจะพร้อมนะคะ จะต้องมีการฝึกอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากผู้เชี่ยวชาญที่จะสามารถทำให้น้องๆปฏิบัติภารกิจได้คล่องแคล่วแล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะ อาสาสมัครคนรุ่นใหม่กลุ่มพระไม่ทิ้งโยม ภาพรวมทั้งหมดมีเพียง สิบห้า คนเท่านั้นนะคะสำหรับกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ไปทำหน้าที่เป็นจิตอาสากับกลุ่มนี้ เขาแบ่งการทำงานแยกย่อยเป็นสองส่วนค่ะ ใน สิบห้า คนเนี่ย ห้า คนแรกอยู่ทีมดูแลผู้ป่วย ทีมดูแลผู้ป่วย ห้า คนนี้จะติดตามอาการดูแลผู้ป่วยที่เป็นแรงงานข้ามชาตินะคะ นอกจากติดตามอาการก็ส่งน้ำส่งอาหารส่งยาเข้าไปด้วย ทีนี้เหลืออีก สิบ คนจะทำหน้าที่เป็นหน่วยฉุกเฉิน หน่วยฉุกเฉิน สิบ คนก็จะแยกย่อยออกเป็น สอง ทีม ทีมละ ห้า คน ทำงานเป็นกะค่ะ กะแรกเริ่มตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ส่วนกะที่สอง สี่โมงเย็นยาวไว้นู่นเลยค่ะ เที่ยงคืนนะคะทีมฉุกเฉิน สอง ทีมนี้สลับสับเปลี่ยนการทำงาน แต่ว่าหัวใจสำคัญแต่ละทีมจะต้องมีคนที่ขับรถเป็นค่ะ จะต้องมีคนที่ทำหน้าที่ในการประสานข้อมูล และต้องมีคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการแพทย์ฉุกเฉินหรือว่า อี เอ็ม ที นะคะ ในระหว่างที่ทีมฉุกเฉินไม่ได้ปฏิบัติภารกิจ ทีมนี้เขาจะทำหน้าที่ในการคัดแยกของบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง รวมไปถึงยารักษาโรคที่ส่งไปที่ภารกิจพระไม่ทิ้งโยมวัดสุทธิวรารามด้วยนะคะ นี่เป็นภาพพลังของอาสาสมัครพระไม่ทิ้งโยมที่อยากจะฝากให้คุณผู้ชมทางบ้าน ได้เห็นภาพการทำงานร่วมกันของพระสงฆ์แล้วก็โยมอาสาด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างไรเชื่อว่านาทีนี้คุณผู้ชมหลายท่านเจอกับปัญหาหลายด้านค่ะ ทิ้งท้ายช่วงอาสาพร้อมวันนี้ดิฉันชวนรับพรจากพระคุณเจ้า พระครูสุกิจจาภิรมย์นะคะ เสริมพลังใจให้เราผ่านความลำบากนี้ไปด้วยกันค่ะ
นะขอเป็นกำลังใจให้ญาติโยมทุกท่าน คือให้ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ อย่างน้อยนะเราอยู่ด้วยกันช่วยเหลือกัน นะขอในสุดท้ายนี้ก็คือเป็นห่วงญาติโยมทุกท่าน ที่เป็นอยู่ก็ดีไม่เป็นก็ดี ขอให้มีกำลังใจต่อสู้กับโควิด โควิดไม่ใช่โรคโรคที่น่ากลัว แต่ว่าเราระวังตัวกันไม่ดี เท่านั้นมากกว่า ขอเจริญพร
สาธุรับพรจากพระคุณเจ้านะคะ คุณวันวิสาคุณเจษฎาคะนาทีนี้นอกเหนือจากระบบการช่วยเหลือต่างๆกำลังใจ
อืม
สำคัญที่สุดนะคะ ก็เลยอยากจะฝากกำลังใจวันนี้วันแม่แห่งชาติด้วยนะคะอยากจะให้กำลังใจทุกคนด้วยค่ะ
ครับ
ได้พูดคุยกับคนที่เป็นผู้ติดเชื้อหลายๆคนหรือว่าเนี่ยแหละค่ะสายที่โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับเราเนี่ยนะคะคือบางคนติดเชื้อกันทั้งบ้าน
ครับ
ค่ะ
โทรศัพท์ติดต่อเขาบอกให้โทรติดต่อไปเบอร์นู้นเบอร์นี้มันทำทุกวิถีทางแล้วแต่ไม่มีใครติดต่อกลับมาเลย
อา
อืม
ได้จิตอาสาสักคนหนึ่งมาคอยพูดคุยคอยอยู่เป็นเพื่อน
อืม
จะส่งยามาให้หรือเปล่ายังไงไม่รู้มันอุ่นใจขึ้นมาคุณวิภาพร
นอกเหนือจากกำลังใจที่จิตอาสามอบให้กับคุณผู้ชมที่ติดเชื้อหรือว่าเดือดร้อนเนี่ยจะบอกคุณผู้ชมว่าเวลาคุณผู้ชมขอบคุณจิตอาสาที่ฉันไปคุยหลังบ้านเนี่ย
อา
พี่ๆหลายคนเขารู้สึกตื้นตันนะคะ คืองานจิตอาสาเนี่ยเป็นงานที่เหนื่อยนะคะ
ครับ อืม
แล้วบางคนบอกว่าอยากจะเลิกทำเต็มทีเพราะมันหนักอะแต่มันเลิกไม่ได้
ครับ
เห็นคนเดือดร้อนตรงหน้า ดังนั้นบางทีพอเขาได้รับคำขอบคุณ ได้เห็นคนที่ป่วย แล้วหายป่วยมันชื่นใจจริงๆค่ะ
ขอไว้ก่อนละค่ะ
อืม
อย่าเพิ่งเลิกกันเลยเนาะนะ
ค่ะ
จับมือเดินหน้าไปด้วยกันต่อ ขอบคุณมากค่ะ
ให้กำลังใจครับ